ถึงแม้ว่าทองยังร่วงนะครับ Bitcoin ยังแข็งแกร่งอยู่ และนี่เป็นการส่งสัญญาณว่า Bitcoin แข็งแกร่งกว่าทองคำจริงๆหรือไม่ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับ ทองก็ร่วงนะครับอย่างรุนแรงและบิตคอยน์ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นเนื้อหาข่าวมีการนำเสนอว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวข่าวด้วยกัน นี้เรามารับชมตัวข่าวนะครับ เมื่อเช้าประมาณเมื่อวานวันที่ 9 นะครับ ราคาทองคำเนี่ยร่วงลดอย่างรวดเร็ว สู่ระดับต่ำสุด นับตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ต่ำกว่า 1,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ตามข้อมูลจาก TradingView โดยล่าสุดราคาทองคำเริ่มมีการฟื้นตัวเล็กน้อย และมีการซื้อขายอยู่ที่ระดับ 1,746 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ณ เวลาที่ได้มีการเขียนข่าวอยู่นี้นะครับ โดยปัจจุบันราคาทองคำลดลงถึง 3.49% ในช่วงเวลาประมาณ 7 วันที่ผ่านมานะครับ ลดลงจากระดับสูงสุด 1,900 ดอลลาร์ เมื่อเดือนพฤษภาคม 8% และลดลง 14.4% จากระดับ ATH ที่ 2,040 ดอลลาร์ เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2020 ปีเตอร์ แบรนด์นะครับ นักเทรด Forex เนี่ย และเป็นกูรูด้านแผนภูมินะครับ เชื่อว่าการร่วงเนี่ยมีสาเหตุมาจากการชำระบัญชีโดย แบรนด์นะครับ ได้ตั้งข้อสังเกตว่าอัตราส่วน leverage เนี่ยในตลาดทองคำของ Chicago Mercantile นะครับ Exchange ที่อยู่ประมาณ 15x นะครับ ซึ่งบอกว่ามีนักเทรดเนี่ย ที่ใช้ leverage สูง เบื้องหลังนะครับ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำก็คือคูณ 15 เลยประมาณนั้น และในปีเตอร์แบนนะครับ คนนี้เขาก็บอกว่านี่เป็นฝีมือของธนาคารและบริษัทนายหน้าที่ล้างพอร์ตเพื่อเก็งกำไร รายใหญ่นะครับ อย่างไรก็ตามอัตราการว่างงานในสหรัฐก็เป็นตัวการที่ทำให้ราคาของสินค้าโภคภัณฑ์ต่ำลงในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว ตามรายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสำนักงานสถิติแรงงานสหรัฐพบว่าอัตราการว่างงานในสหรัฐลดลงมากกว่าที่คาดไว้จาก 5.9% เป็น 5.4% ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในยุคการระบาดโควิดนะครับ 19 โดยตลาดแรงงานเศรษฐกิจที่กำลังขยายตัวทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง ในปีเตอร์แบนเขาก็พูดว่าอัตราการจ้างงานที่ดีนะครับส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์และผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสูงขึ้น ซึ่งเป็นผลดีต่อสินค้าโภคภัณฑ์นั่นเอง ขณะที่1 Bitcoin ราคาเท่ากับทองคำ 25 ออนซ์ในปัจจุบัน แสดงให้เห็นว่าราคา Bitcoin ลดลงที่ 28.5 จากระดับ ATH เมื่อเปรียบเทียบกับทองคำ โดยช่วงราคา Bitcoin พุ่งขึ้นถึงระดับ 65,000 ดอลลาร์ เมื่อกลางเดือนเมษายน 1 Bitcoin ก็จะมีราคาเท่ากับทองคำ 35 ออนซ์นะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา Bitcoin เคยมีมูลค่าเท่ากับทองคำที่ 15.5 ออนซ์นะครับ ในระดับราคาณปัจจุบันที่ไม่ได้มีความกังวลนัก โดยข้อมูลจาก CoinGecko นะครับ ได้สรุปข่าวว่า Bitcoin มีมูลค่าอยู่ที่ 43,827 ดอลลาร์ในเมื่อวานนะครับ แล้วก็วันนี้ก็อยู่ที่ 44,000 ถึง 45,000 นะครับ ในเมื่อวานเนี่ยลดถึง 17% นะครับ จากข้อมูลเมื่อ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาหรือ 48 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นเลยว่า Bitcoin ตอนนี้กำลังแข็งแกร่งมากๆนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะแข็งแกร่งกว่าทองคำแน่นอนตอนนี้เลยทองคำไปแล้ว ฉะนั้น Bitcoin ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เป็นสินทรัพย์ในการกระจายความเสี่ยง ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่า เรานะครับจะมูลไปด้วยกันนะครับ และผมก็ พยายามที่จะให้ท่านนะครับ มีกำลังใจในสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ในกลุ่มนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆก็เข้ามาหาเพื่อนหาอาจารย์หาที่ปรึกษาเพื่อเข้ามาช่วยพูดคุยและตัดสินใจในการลงทุนของท่านสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่า ช่องของเรานะครับ ก็ จะพาท่านนะครับ ที่จะมูลไปด้วยกัน แต่ก่อนอื่นที่จะมูลเราขอบคุณข้อมูลจาก2สปอนเซอร์นะครับ ที่ ให้สปอนเซอร์กับเรานะครับ ก็คือ Onson นะครับ เป็นเทคโนโลยี robot AI นะครับ ท่านสามารถเข้าไปซื้อ robot AI หรือฝากเงินไว้ในแอป ท่านก็จะได้เงินปันผลตามที่บริษัทกำหนดเอาไว้ให้ และอีกอันหนึ่งคือ Copycat นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีการซื้อขาย นะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อขายกันได้นะครับ ก็สามารถทำเหมือนกับ Copy Trade นั่นแหละนะครับ แล้วก็ เราก็สามารถ Copy Trade ได้นะครับ หา Master Trader ดีๆนะครับ เก่งๆ เพื่อเข้าไปเทรดด้วยกันนะครับ รวมถึงมีการ farming นะครับ แต่งานหลักๆก็เป็น Copy Trade นะครับ ตอนนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ก็แนะนำว่า Bitcoin นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ